กราบเรียนเชิญ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงมหาดไทยนะครับท่านนิพนธ์บุญยมณีในนามศูนย์ถนนใหญ่นะครับที่จะ ได้ เหมือนกับมอบนโยบายหรือว่าให้แนวคิด แนวทางในการทำงานวันนี้เราโฟกัสเรื่องมาตรการองค์กรนะครับที่จะทำทั่วประเทศใน วัน Kick Off วันนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญ ท่านกรุณาให้แนวคิดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ท่านรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นายเทียนชัยชูกิติวิบูลย์นะครับ ผู้ ช่วยผู้ว่าการ นิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ผู้อำนวยการ สำนักงานฝึกอบรมและส่งเสริม สำนักวิจัยและพัฒนา สถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อม ในการทำงาน ท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารโครงการทางหลวงระหว่างประเทศผู้อำนวยการสำนักอำนวย ความปลอดภัยกรมทางหลวงและผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านนะครับ ซึ่งทุกท่านก็ล้วนแต่มีความสำคัญ ต่อการ ช่วยลดการบาดเจ็บการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางท้องถนนผมขออภัยที่ไม่สามารถเอ่ยนามทุกท่านได้ทั้งหมดนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าปัญหาการเสียชีวิตบนท้องถนนเนี่ยยังเป็นปัญหาที่เรียกว่าคุกคามความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนคนไทย อยู่เป็นอันดับต้นๆในปัญหาของประเทศ ในแต่ละปีเนี่ยเรามีคนเสียชีวิต จากภัยบนถนนเนี่ย ร่วม เกือบ 20,000 คนปี 2559 เรามีตัวเลข ของสหประชาชาติองค์การอนามัยโลกเนี่ย ได้บันทึกตัวเลขของประเทศไทยไว้ปี 2559 เนี่ยคนไทยเสียชีวิตบนท้องถนน 22,400 กว่าราย ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ หลังจากที่พวกเราก็ได้ช่วยกันทำทุกมาตรการ ปีล่าสุดเนี่ยเรามีคนเสียชีวิตในปี 2564 เนี่ย 16,700 กว่ารายซึ่งถ้าดูแนวโน้มจากปี 59 ถึงปี 64 เราก็เห็นแนวโน้มทิศทางที่ลดลง อาจจะเป็นเรื่องสถานการณ์โควิดเข้ามาช่วยที่ มีการเคลื่อนไหวน้อยลงนะครับแต่ว่าช่วงปีนี้เราต้องดูติดตามดู ทุกเดือนทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์นะครับว่าสถานการณ์ จะ มีความ กราฟจะพงกหัวขึ้นมากน้อยแค่ไหนเพียงไร เราต้องมีมาตรการที่จะช่วยกันดูแลเพราะ ขณะนี้รัฐบาลได้ประกาศยุทธศาสตร์ชัดเจนแล้วว่า ภายในปี 2570 เนี่ย ประเทศไทย จะต้องมีคนเสียชีวิตบนท้องถนนเนี่ยไม่เกิน 12 คนต่อแสนประชากร จากเคยที่เสียชีวิตประมาณ 31-32 คนต่อแสนประชากรเราก็ลดลงเรื่อย ปีที่แล้วเหลือเหลือ 25 คนต่อแสนประชากร ปีนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องเสียชีวิตไม่เกิน 22 คนต่อแสนประชากรก็เป็นภารกิจที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันนะครับในส่วนของ เครื่องไม้เครื่องมือที่มีอยู่เนี่ยผมคิดว่าในขณะนี้เนี่ยก็คือว่าเราก็ยังขับเคลื่อน การป้องกันและการลดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ย เราก็ยังใช้ระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการป้องกันและการลดอุบัติเหตุทางถนนพ.ศ. 2554 อยู่ซึ่งในระเบียบฉบับนี้มีทั้งคณะกรรมการที่ดูแลระดับชาติ นะครับแล้วก็ โดยมีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเป็นฝ่ายเลขา แล้วก็มี ศูนย์ ความปลอดภัยทางถนนระดับจังหวัดศูนย์ความปลอดภัยทางถนนระดับอำเภอศูนย์ความปลอดภัยทางถนนระดับองค์กรปกครองท้องถิ่น ซึ่งถ้าเราสามารถขับเคลื่อนกลไก ทั้ง3ระดับนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยผมเชื่อว่าการทำงานร่วมกันทุกฝ่ายเนี่ยก็จะนำไปสู่การที่จะเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ทำกันอยู่ในวันนี้ครับจะเป็นปัจจัยนำไปสู่ความสำเร็จ ที่เราวางเป้าหมายเอาไว้นั่นก็คือภาคีเครือข่ายทุกส่วนต้องร่วมกันภาคีเครือข่ายทุกภาคีล้วนแต่มีความสำคัญทั้งสิ้นนะครับ ความปลอดภัยทางถนนจะลดลงได้ไม่ใช่อยู่ที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งทุกคนต้องช่วยกันตามภารกิจของแต่ละ องค์กร ผมดีใจที่วันนี้เห็นเรามุ่งเน้นมาที่ โรงงานอุตสาหกรรมเพราะว่า ในสิ่งที่ขับเคลื่อนกันอยู่เนี่ยไม่ว่าขับเคลื่อนโดยผ่านสปท.อำเภอคือศูนย์ความปลอดภัยทางถนนระดับอำเภอซึ่งมีนายอำเภอเป็นประธานเนี่ย หรือว่ากลไกขับเคลื่อนที่เรียกว่าตำบลขับขี่ปลอดภัยนะครับหรือสปท.อปท.ศูนย์ความปลอดภัยทางถนนขององค์กรปกครองท้องถิ่นผมในฐานะที่ดูแลกำกับเรื่องนี้อยู่เนี่ยก็พยายามเร่งรัดให้ทุกตำบล นะครับขอความร่วมมือจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เร่งรัด ให้สำรวจตรวจสอบดูว่า อบต.ในประเทศไทยซึ่งมีอยู่ประมาณสัก 8,000 7,850 องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยนะครับ องค์กรใดบ้างหรือว่าตำบลใดบ้างที่ยังไม่มีศูนย์ความปลอดภัยทางถนนนะครับก็อยากจะขอความร่วมมือให้จัดตั้ง แล้วก็นำไปสู่การขับเคลื่อนนโยบายตำบลขับขี่ปลอดภัยนั่นก็คือถ้าทุกตำบลมีความปลอดภัยแล้วเนี่ย ถ้าทุกตำบลปลอดภัยอำเภอก็ปลอดภัยถ้าทุกอำเภอปลอดภัยจังหวัดก็ปลอดภัยถ้าทุกจังหวัดปลอดภัยประเทศไทยก็ปลอดภัย นะครับเพราะฉะนั้นหลักการนี้เนี่ยจะสำเร็จได้ต้องด้วยความร่วมมือของทุกฝ่าย ในตำบลเล็กลงไปสุดเนี่ยผมพยายามเวลาลงไปเคลื่อนเรื่องนี้ในแต่ละพื้นที่เนี่ย เราจะเน้นไปที่ด่านครัวเรือน นี่แสดงว่าครัวเรือนเนี่ยสำคัญ คนในครัวเรือนต้องกลั่นกรองกันก่อนด่านครัวเรือนถ้าเวลาเห็นอาการของคนในครัวเรือน ในบ้านมีอาการมึนเมามีอาการว่าดื่มแล้วเนี่ย ไม่ควรให้คนในครัวเรือนนั้นไม่ควรให้สมาชิกในครอบครัวไปใช้รถ ใช้ถนนอีกไม่ควรจะให้ขับรถ
โอ้ทัน แป๊บหนึ่ง
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าด่านครัวเรือนนี่คือเริ่มต้น เสร็จจากด่านครัวเรือนมันจะมีด่านชุมชนคนในชุมชนต้องมาช่วยกันดูแล นะครับแล้วด่านชุมชนแล้วด่านโรงเรียนในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับเด็กนักเรียนให้มีความปลอดภัย ทางม้าลายก็ดีการข้ามถนนข้ามที่ทางม้าลายการใส่สวมหมวกกันน็อกเวลาพ่อแม่มาส่งลูกหลานเนี่ยก็ต้องมีสวมหมวกกันน็อกนะครับ หรือว่าสิ่งสำคัญที่ผมพยายามอยากจะเห็นเป็นรูปธรรมมากที่สุด
ใช่เลยแน่
คือด่านโรงงาน ที่เรากำลังพูดคุยกันวันนี้ครับเพราะถ้าโรงงานทุกโรงงานได้ให้ความร่วมมือ เข้มงวดกวดขันในเรื่องการปฏิบัติหรือการให้เคารพกฎจราจรไม่ว่าจะเรื่องสวมหมวก
อ่ะกูละ
นิรภัย คือสวมหมวกกันน็อกก็ดีหรือว่าดื่มแล้วไม่ขับก็ดีง่วงแล้วไม่ขับก็ดีความปลอดภัยของพนักงานในโรงงานจะมีมากขึ้นรวมตลอดไปถึงไปดูกายภาพในโรงงานแสงสว่าง นะครับหน้าโรงงานเนี่ยมีเพียงพอหรือไม่กลางค่ำกลางคืนรถผ่านมาพนักงานโรงงานข้ามถนนแสงสว่างพอไหมทางม้าลายนะครับที่จะให้คนข้ามถนนทำเรียบร้อยไหมมีแสงสะท้อนหรือว่าแสงที่จะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนหรือไม่อย่างไร ถ้าร่วมโรงงานต่างๆให้ความร่วมมือ ก็จะทำให้ปิดจุดเสี่ยงในพื้นที่นั้นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นวันนี้ดีใจที่เห็นภาคีเครือข่ายได้ร่วมกันโดยเฉพาะเราเริ่ม เข้าไปสู่โรงงานต่างๆซึ่ง คนในโรงงานเนี่ยเป็นวัยทำงานเป็นวัยที่สร้างผลผลิตให้ประเทศ การที่เราสูญเสียคนเหล่านี้ไปเนี่ยนั่นคือสูญเสียกำลังผลิตของประเทศเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เป็นวัยที่ต้องทำงานเป็นวัยที่ต้องช่วยกันดูแลรักษาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราเดินทางมาถูกแล้ววันนี้นะครับเริ่มต้นที่ ขอความร่วมมือกับกระทรวงอุตสาหกรรมวันนี้ผมต้องขอบคุณทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสนะครับ อยู่ที่ซึ่งมีแผนงานในเรื่องการที่จะ สนับสนุนป้องกันอุบัติเหตุจราจรในระดับจังหวัดนะครับได้ประสานกับองค์กรภาคีเครือข่ายเป้าหมายก็คือ ทำอย่างไรจะให้ทุกส่วนได้ช่วยกันแล้วลด ภาระการสูญเสียชีวิตทรัพย์สินบนท้องถนนให้ได้ปีหนึ่งมหาศาลนะครับ ผมไปดูตัวเลข เขาบอกว่าชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยถ้าประมาณราคาที่รัฐต้องดูแลเนี่ย ประมาณ10 ล้าน นะครับประมาณ10 ล้านถ้า10 ล้านต่อคนเนี่ยนี่เขาประมาณการไว้นานแล้ว ถ้า10 ล้านต่อคน 20,000 คนต่อปีที่เสียชีวิตเนี่ยคนละ10 ล้านค่าเสียหายมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยที่รัฐต้องดูแลรัฐต้องเสียไปเนี่ยประมาณ 200,000 ล้าน ต่อปีนะครับปีหนึ่ง 20,000 คนเนี่ย10 ปี 200,000 ถ้าเรายังไม่แก้ปัญหานี้เนี่ยแต่ละปีถ้าเทียบกับบางจังหวัดคนหายไปเป็นจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเล็กๆในประเทศไทยเนี่ยแสนกว่าคน ยังมีอยู่ 200,000 คนเนี่ย ถ้าเรา10 ปี นะครับย้อนหลังไปดูเนี่ยคนสูญเสียชีวิตร่วม 200,000 คนใน10 ปีเนี่ยมูลค่าเสียหาย เป็น2 ล้านล้านนะ เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ อยากจะได้เห็นความสำคัญของความปลอดภัยทางถนนแล้วก็เห็นความสำคัญของการร่วมไม้ร่วมมือ ของภาคีเครือข่ายทุกภาคีเครือข่าย การ ลดการสูญเสียชีวิตบนท้องถนนผมขอย้ำว่า ขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้และไม่มีใครสามารถทำคนเดียวได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันผมยืนยันตรงนี้ว่า คณะกรรมการความปลอดภัยทางถนนเนี่ยทุกระดับ นะครับยินดีให้ความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคีเครือข่ายไม่ว่าระดับจังหวัดท่านผู้ว่าท่านเป็นประธานหรือระดับอำเภอที่ท่านนายอำเภอท่านเป็นประธานหรือระดับองค์กรปกครองท้องถิ่นซึ่งผู้บริหารท้องถิ่นเป็นประธานเนี่ยเราพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับทุกฝ่ายนะครับในขณะนี้เองก็พยายามไปดูว่า จุดอ่อนหรือว่าจุด เสี่ยงทั้งหลายเนี่ยอยู่ที่ไหนก็พยายามให้ทุกคนทุก องค์กรไปดูจุดเสี่ยงของตัวเองปิดจุดเสี่ยงของตัวเองนะครับแล้วนำมาตรการต่างๆที่กฎหมาย ระเบียบออกไปแล้วยังไม่ปฏิบัติมาปฏิบัติให้ได้ ผมพยายามเร่งรัดมาตรการการให้คะแนนการหักคะแนนใบขับขี่อย่างนี้ครับเรากำหนดกันไปนานแล้วยังไม่เสร็จเนี่ยเขาพยายามเร่งรัดว่านำมาบังคับใช้ให้เป็นจริงให้เร็วที่สุดอะไรที่กฎหมายกำหนดเป็นเงื่อนไขแล้วที่ยังไม่ทำอยู่เนี่ยก็ขอให้แต่ละฝ่ายได้เสนอว่าอะไรที่เป็นมติไปแล้วยังไม่ทำ นะครับอันนี้พยายามที่จะเร่งรัดอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติให้เกิดมรรคเกิดผลอย่างแท้จริงท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ห่วงกังวล ทุกครั้งที่มีวันเทศกาลที่หยุดยาวเนี่ยท่านกำชับเรื่องนี้ตลอดเพราะฉะนั้นก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณภาคีเครือข่ายทั้งหมดนะครับ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ได้กำหนดกันไว้ว่าภายในปี 2570 เราคนไทยจะต้องเสียชีวิตไม่เกิน 12 คนต่อแสนประชากรเนี่ยเราจะสามารถทำได้ตามเป้านี้นะครับด้วยความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคีเครือข่าย อย่าง เอาการเอางานที่สุดนะครับพูดภาษาที่เร่งรัดหน่อยก็คือว่าทุกคนต้องร่วมกันอย่างจริงจังนะครับผมจึงถือโอกาสนี้ขอบคุณหน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกส่วนนะครับที่ร่วมกันจัดการประชุมครั้งนี้นะครับการจัดสัมมนา ที่ด้วยจิตใจเสียสละด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นนะครับและมีความตั้งใจเพื่อที่จะช่วยกันรักษาชีวิตคนไทยทุกชีวิตนะครับทุกชีวิตมีคุณค่านะครับเพราะฉะนั้นเราช่วยกันรักษาชีวิตคนไทยไว้ช่วยกันทำบุญใหญ่ให้ประเทศไทย ไม่ให้คนไทยไปตายบนท้องถนน ไม่มีบุญไหนยิ่งใหญ่ไปกว่าบุญที่ได้ช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้เชิญชวนพวกเราช่วยกันทำบุญนะครับภาวนาอย่าให้คนไทยต้องไปตายบนท้องถนนถ้าตายก็ขอให้น้อยที่สุดนะครับ ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณครับ